ไม่ได้ว่าเสียเพราะกลับบ้าน กลับเพราะมันดึก มันดึกบ้างคืนดึกไหมเขาเนี่ย
เจ้าภาพที่มาจากร้านลาบต้นยาง Chiang Mai นะครับ พร้อมด้วยญาติธรรมทั้งหลาย ครับ เรื่องอาหารการกินนั้นหลังจากถวายทานเสร็จเรียบร้อยนะครับถวายโลงเย็นเสร็จเรียบร้อย
ภรรยาช่างภาพคะอันคุณภรรยาผู้สื่อข่าวเชิญค่ะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
เจ้าป้าเป็นตัวแทนจากห้างส่วนจำกัดเรียนความงาม ตัวแทน ค่ะเชิญค่ะ แล้วก็ต่อไป พี่อ้อยพี่จอยร้านเด่นเจริญนะคะ พี่แมว น้องอีกกี่ต้นคะสองต้นนะคะ พี่โนอีกหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวพี่เอามาก่อนระหว่างพอนะคะ
ครับตอนนี้นะครับเรียนเชิญ นะครับนอกจากถวายที่แล้วก็ขอเรียนเชิญถวายปัจจัยไทยธรรมที่เหลือ
พี่ฟ้าพี่ปูด้วยค่ะพี่ปู โอ้ขอโทษค่ะพี่ปูขอโทษค่ะ พี่รันลูกด้วย พี่นิดแสนโภคทรัพย์นะคะลูกบริจาค10,000 บาทขอบคุณพี่นิดด้วยขอบคุณทุกท่านเลยห้างส่วนจำกัดเรียน
อิดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัสเสนะโสวะติโหตุยังกิสิวิตังอินทวะอุรังวา รัตนังปณิตัง ติตถากเตนะอิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะ เมเตสะสัพพะโลกัสมิมานะโยมนี่แหละดีแล้วคิดดีกันทุกท่านเลยนะครับที่มาเนี่ยนะครับโควิดก็ไม่น่ากลัวนะครับ มันไม่เท่าไหร่ผมว่านะ ถ้าเราดูแลสุขภาพดีที่เขาสั่งให้ทำก็ดีอยู่แล้วให้ล้างมือให้ปิดปากคือเรื่องดีอยู่แล้วนะครับไม่สั่งก็น่าจะทำได้อยู่ ภาวะอภิวาทนาสีเลสเนจัง
โอเค โอเค
ยกหมดหรือยังคะกล่องยานะคะถวายให้หมด
ของร้านของคุณอู้สักหน่อยนะครับ
มาบดเจ้า บดแล้วเอาไปแป๋งเป๋นแผ่นค่ะ แล้วอันตี้เหนียวๆ นั่นเปิ้นฮ้องว่ามันหนาก เจ้า หนากแปลว่าเหนียว
หนาก หนากแปลว่าเหนียว โอเค มา
ซอยหนากนะคะ คือเป๋นอาหารหลักของปี้น้องไทยใหญ่ ตั้งแต่รุ่นทวดปู่ย่าตายายมาแล้วค่ะ เจ้า ค่ะ เหมือนน้ำขนมเส้น
เหมือนน้ำขนมเส้นเนาะ
เจ้า ค่ะ
คล้ายๆ กัน
เจ้า
โอเค ก็ยินดีมา
เจ้า
ถ้ามาก็มาชิมดูที่นี่มี
เจ้า ได้เลยค่ะ เจ้า
ได้ก็เอาไป
ลองถอดใส่เนาะ ลองถอดใส่ก่อน
ใส่ได้ก็เอาไป เอาถอดกระเป๋าก่อนลูก เอากระเป๋าไปไว้ ไปแล้วไป
ก็ขอให้ท่านได้ทั้งคนเคยร่วมงานการทั้งหลาย
ไว้
ขอให้ได้ส่วนกุศล
กล้องก็ได้นะมาหน่อยเนี่ย
มายืนตรงนี้ลูก